สารวัตร
ท่านคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวคงชั่ง ชั่งน้ำหนักแล้วก็ ของกลางเป็นกรัมเป็นเป็นกรัม
แต่ก็อนุมานได้นะ
ครับแต่แต่ก็ชั่งแล้วก็
อนุมานได้ว่าเป็นเป็น มันเป็นทำไม่ได้ ไม่เคยทำแล้ว ตาซีตาเสียว
ไอ้นี่แกตกใจแกเลยเทลงไปมันไปจับยัดไปค้างอยู่ตรงชักโครก ก็เลยราดน้ำอีกทีก็เลยพรวดออกมาสองถุงเลย
เหรอ
อ่ายายป้านั่นนะทีแรกแกบอกว่าราดสองเม็ดสองเม็ดแน่นะน้ำมันแดงก็เลยเปิดท่อเกิกดูก็ราดออกมาอีกทีก็ ส่วนใหญ่ถ้าผู้ชายเสพหมดนะ
นี่ก็แม่ก็ต้องต้องแม่ต้องโทษ
นี้ อาวุธ
ตรวจเจอเจอ ของแม่
ของแม่
กระจุกกระจุยอยู่
โอ้โห
ก็แล้วปืนสองกระบอกเนี่ย ของเราใช่ไหม นั่นน้องใช่ไหม น้องเสพอย่างเดียวใช่ไหม
นี่เล่นไฮโลด้วย
เดี๋ยวนี้พี่สังคมเก็บของกลางนะ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยรวบรวมอีกที
แต่เงินเราไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาเอาเฉพาะนี่ปืนแล้วก็ยาแล้วก็อย่างเงี้ยลูกกระสุนอย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่เป็นไรฮะ
มีแผ่น
ท่านครับ
ไฮโล
นะ
เอากล้องไหมฮะจะถ่ายครับ
ถ่ายเลย
อ๋อไม่เป็นไร
ครับ ตกลงเจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยเขาตรวจค้นไม่มีใครบังคับเรานะ เออให้เรียนท่านทราบด้วย น้องอ่ะ เสื้อสีแดงหันหน้ามาคนไทยใช่ไหม มีความเกี่ยวพันกันเป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร
เป็นพี่สะใภ้หรือเป็นญาติกันยังไง เขาอยู่หลังนู้นกับแฟนเขานั่นน่ะเดี๋ยวคุณไปอยู่กับแฟนคุณด้วยนะ
แล้วไม่มีลูกปืนอ่ะ
ลูกมี
อ๋อ
นี่นี่ลูก
นี่ไปยิงใครมามั่งยังเนี่ย ไม่เคยเลยยิงเป็นป่ะ ยิงปืนเป็นไหม ไปชั่ว เนี่ยฮะ ไม่ออก
ไม่เลิกใช่ไหมเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่อีก
ไม่น่า
อย่างนี้นะให้ประกัน นี่นี่ติดด้วยเหรอ
เจอในตัวเจอในตัวเราใช่ไหมครับ เจอในตัวเราใช่ไหมครับ กี่เม็ดนะ
ยี่สิบค่ะ
เสพด้วยไหม
เสพค่ะ มันไม่ยอมเลิกไม่ยอมกิน
หาข้าวพ่อข้าวหาได้
เพราะว่ามาถ่ายรูปแล้วขายแต่ก็ยังปฏิเสธปากแข็งอยู่แต่เสพอุปกรณ์เพียบ คนซื้อก็ยืนยันว่ามาซื้อกับเจ้านี่ ส่วนสองรายที่นั่งอยู่ฝั่งนู้นคือคนมาซื้อ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย นู่นนะ
ของหลานครับ อุปกรณ์เสพ
มีกล้องเอาไว้ส่องอะไรเนี่ย
กล่องของเด็กน้อยครับ
นี่ขายสามพัน ออกทางนี้ได้เลยใช่ไหม
ครับ